สวัสดีค่ะ ลุงจากเพจเหรียญโปรยทาน by Rung-o นะคะ วันนี้นะคะ ลุงจะมาแชร์นะคะ วิธีการทำดอกมะลินะคะ แบบที่สองอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นริบบิ้นกากเพชรใสนะคะ นี่ ส่วนอันนี้จะเป็นริบบิ้นเนื้อทรายนะคะ ธรรมดา นี่นะคะ มีหลายสีเลย เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์แล้วก็ขั้นตอนการทำกันนะคะ ค่ะ สำหรับอุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะประกอบไปด้วยริบบิ้นนะคะ อันนี้นะคะ ใช้เป็นเบอร์สองนะคะ ตัดความยาวอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดห้า ถึง ยี่สิบห้า นิ้วนะคะ ทั้งหมดสี่เส้นนะคะ เงินหนึ่งบาทนะคะ อ่า ใบนะคะ อันนี้เพื่อนๆจะใช้เป็นใบสามแฉก ใบหกแฉก หรือว่าจะตัดเป็นใบริบบิ้น หรือว่าไม่ใส่ก็ได้นะคะ สวยเหมือนกัน ถ้าไม่ใส่ก็จะเป็นแบบนี้ นี่เลย ก็สวยเหมือนกันค่ะ แล้วก็มีกรรไกรนะคะ สำหรับตัด มีปืนกาวนะคะ แล้วก็จะมีอุปกรณ์นี่แบบนี้เอาไว้ติดด้านบนนะคะ ตกแต่ง เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ อ่ะ ขั้นตอนการทำของเรานะคะ ก็เหมือนที่เราทำริบบิ้น เอ้ย เหมือนที่เราทำดอกมะลิปกตินะคะ อ่า อันดับแรกคือเราจะขึ้นฐานสี่ก่อนนะคะ จับเส้นที่หนึ่งขึ้นมาอย่างนี้นะคะ เส้นที่สองคล้อง เส้นที่สามคล้องจากด้านล่างนะคะ เส้นที่สี่ อ่า สอดผ่านช่องนี้นะคะ ช่องของเส้นแรกไป แล้วก็ดึงเส้นที่สามขึ้นมา นี่นะคะ ขึ้นฐานสี่ เสร็จแล้ว ต่อที่การขึ้นฐานแปดนะคะ ก็คือจับเส้นหนึ่งพาดเฉียงขึ้นมา นี่นะคะ เส้นนี้พาดเฉียงลง เส้นนี้พาดเฉียงมาด้านนี้ อ่า หมุน เสร็จแล้วเส้นนี้สอด นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ แต่ละพลิกกลับหลังค่ะ นี่เราก็จะมาขึ้นฐานด้านล่างนะคะ ฐานที่จะเป็นกลมๆด้านล่าง ก็คือจับเส้นหนึ่งขึ้นมา นำเส้นที่สองวางทับ เส้นที่สามวางทับ เส้นที่สี่วางทับ อย่างนี้นะคะ ทั้งหมดสี่เส้นนะคะ อ่า พอได้อย่างนี้เสร็จ เส้นด้านในสุดนะคะ ปล่อยลง ปล่อยลงเลยนะคะ หยิบเส้นถัดไป เส้นที่ห้าขึ้นมาวางทับ อ่า เส้นในสุด ปล่อยลง หยิบเส้นถัดไป วางทับ ทำสลับไปเรื่อยๆค่ะ อ่า นี่ปล่อยลง ถัดไปวางทับ เส้นในสุดปล่อยลง เส้นถัดไปขึ้นมาวางทับ อย่างนี้นะคะ ทีนี้เหลือด้านบนสี่เส้น แต่ว่าด้านล่างไม่มีแล้วนะคะ เราก็ปล่อยเส้นด้านในสุดลง นี่นะคะ อ่า เหลือสามเส้น เส้นในสุดเส้นนี้ สอดค่ะ สอดเข้าไปในช่องนี้นะคะ อ่า ช่องของเส้นนี้นะคะ ต่อไปเส้นในสุด สอดตามไปค่ะ แต่ว่าออกช่องด้านหน้านะคะ นี่ อันนี้เส้นเมื่อกี้นะคะ แล้วก็เส้นถัดมา ต่อไป เส้นสุดท้าย สอดตามไปค่ะ แล้วก็ออกช่องถัดไป อย่างนี้นะคะ เขาก็จะออกสลับวางกันพอดีนะคะ แล้วก็ทำให้กระชับค่ะ อ่ะ นี้นะคะ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านมา นี้เราก็จะเก็บ เก็บเหมือนเวลาเราเก็บส้มนะคะ ก็คือจับเส้นหนึ่งขึ้นมานะคะ นับไปทางด้านซ้ายมือนะคะ หนึ่ง สอง สาม ก็พาดเฉียงไปอย่างนี้ อ่ะ เส้นถัดไปคือเส้นทางซ้ายมือนะคะ นับไป หนึ่ง สอง สาม ก็พาดเฉียงไป ทำไปเรื่อยๆนะคะ เหมือนเดิม อ่า พอหมดทุกเส้นแล้วนะคะ ก็จะเหลือสามเส้น นี่นะคะ เส้นที่อยู่หลังสุด เส้นนี้นะคะ เราก็ทำการสอดค่ะ สอดหน้าเส้นสุดท้ายเส้นเมื่อกี้ก็คือช่องนี้ สอดเลย นี้นะคะ เส้นถัดไป เส้นนี้ สอดตามไปค่ะ แต่ว่าออกช่องด้านหน้า เหมือนเดิมค่ะ เส้นสุดท้าย สอดตามไปแล้วออกช่องด้านหน้า อ่า เขาก็จะถัดมาเรื่อยๆใช่ไหมคะ ก็จะเป็นเกลียว อ่า เสร็จแล้วดึงให้กระชับค่ะ อ่า อ่า ทีนี้ขั้นตอนนี้เราจะใส่เหรียญเลยนะคะ สอดเข้าไปเลย เรียบร้อย ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาทำกลีบกันนะคะ วิธีทำกลีบนะคะ ก็คือ อ่ะ จับเส้นหนึ่งนะคะ ขึ้นมา ดึงเข้ามาหาตัวอย่างนี้นะคะ ดึงโค้งเข้ามาหาตัวอย่างนี้ เสร็จแล้วก็ สอดนะคะ โดยนับไปหนึ่ง สอง สาม เส้นนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สอดหน้าของเส้นที่สาม นี้นะคะ อ่า สอดหลวมๆก่อนนะคะ เส้นถัดไป อยู่ทางขวามือนะคะ ดึงขึ้นตรงๆค่ะ แล้วก็โค้งมาหาตัวเอง อย่างนี้ เสร็จแล้วก็สอดหน้าเส้นของช่องเมื่อกี้ อ่า เส้นที่สามค่ะ เหมือนเดิม ดึงเข้ามาหาตัว เสร็จแล้วก็สอด ค่อยๆหมุนนะคะ เส้นถัดไป เส้นที่สี่ ดึงเข้ามาหาตัว แล้วก็สอด เราก็ค่อยๆจัดกลีบเขาให้ซ้อนกันนะคะ แล้วก็อย่าเพิ่งดึงแน่นนะคะ ให้ดึงหลวมๆก่อน เส้นที่ห้าค่ะ ดึงเข้ามาหาตัว อ่า แล้วก็สอด เส้นที่หกค่ะ สอดถัดไปเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะ ดึงมาหาตัว ก็สอด อ่า เรียบร้อย จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ค่อยๆจัดกลีบแล้วก็ดึงลงนะคะ อย่างนี้ ค่อยๆวนไปทางขวามือนะคะ หยิบเส้นทางขวามือนะคะ ค่อยๆดึง อ่า โอเค ก็จะได้เป็นดอกมะลิ นี่นะคะ เป็นมะลิแบบที่หนึ่ง เหมือนที่ลุงเคยสอนไปแล้วก่อนหน้านี้ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาค่ะ อุ๊ย พลิกกลับด้านมา เสร็จแล้วเราก็สอดเก็บนะคะ นับไปสามเส้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม สอด มันก็จะทะลุออกช่องที่สามพอดี เหมือนเดิมค่ะ อ่า เรียบร้อยค่ะ แต่แล้วเราก็ทำการตัดริบบิ้นที่เหลือทิ้งนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ให้เพื่อนๆติดใบนะคะ หยอดกาวค่ะนิดนึง ติดใบตรงกลาง อ่า จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วก็ให้เราใช้นิ้วนะคะ ดันเกสรตรงกลางลงไป นี่ ก็จะได้เป็นอีกหนึ่งลายนะคะ เห็นไหมคะ ง่ายๆเลย เพื่อนๆจะใช้แค่นี้ก็ได้นะ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวลุงจะตกแต่งนิดนึง ใส่นี่ค่ะ เรซินอันเล็กๆหนึ่งอัน หยอดกาวลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็วางเจ้านี้ลงไป นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เราก็จะเพิ่ม ออปชัน ความสวยงามของมันขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง นี่ค่ะ อันนี้เป็นริบบิ้นธรรมดานะคะ เนื้อทรายธรรมดา ส่วนอันนี้จะเป็นริบบิ้นกากเพชรใส นะคะ ไม่ยากเลย แค่ลายเดียวนะคะ แต่ว่าเราสามารถที่จะ adapt ให้กลายเป็นสามแบบได้เลย คุ้มมาก เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ